ครับเป็นไงบ้างนะครับคอร์ด E minor นะครับเป็นการให้ลองจับนะครับหรือว่าให้ลองเจ็บนะครับก็ขอย้ำต้นคลิปเหมือนเดิมว่าถ้าเจ็บนะครับไม่ฝืนนะพักเลยการฝืนอะไรเกินไปนะครับไม่ดีนะครับนะโอเควันนี้เรามารู้จักคอร์ดนะครับที่เรียกว่าคนที่เริ่มต้นจะต้องเจอกันบ่อยที่สุดนะครับคือคอร์ด C นะครับเราจะเห็นสิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับขึ้นเล็กน้อยนะครับด้านบนเหมือนเดิมเลยตัว C ตัวใหญ่นะครับด้านล่างลงมาก็จะเห็นว่ามี x 1 ตัว x ก็คือว่าเราไม่ต้องการให้เสียงสายนั้นออกมานะครับตัว x อยู่บนสายที่ 6 คือคอร์ด C เนี่ยตามคอร์ดชาร์ตเนี่ยคือไม่เล่นสายที่ 6 ออกมานะครับแต่ในช่วงแรกเราไม่ซีเรียสตรงนี้นะครับปล่อยผ่านไปก่อนได้เนาะไม่ผิดไม่เพี้ยนนะครับแล้วก็มีวงกลมนะครับตัว O ตรงเส้นที่ 3 และก็เส้นที่1นะครับก็คือปล่อยให้สายเปล่ามันเล่นออกไปเลยนะครับก่อนจะไปจับคอร์ด C นะครับเรามาจับ pick กันสักนิดหนึ่งนะ pick นะครับแล้วแต่คนเลย นะว่าชอบสไตล์ไหนนะครับนะแต่ถ้า pick ตีคอร์ดเนี่ยก็บางหน่อยนะครับอย่างผมเนี่ยตัวนี้ก็คือ 0.4 กว่าๆนะครับการจับ pick นะครับ mini hard นะครับหรือคล้ายๆโอเคเนี่ยแต่นิ้วโป้งอยู่ด้านบนแล้วก็ใส่ pick เข้าไป เนี่ยถ้าเป็น pick ทรงเนี่ยเขาเรียก pick ทรงหยดน้ำเนี่ยปลาย pick ให้มันออกมา ประมาณนี้นะครับ เวลาให้เราดีด ประมาณนี้จับไม่ต้องแน่นเกินนะครับพอดีพอดีนะ แล้วก็เวลาที่เราดีดเราจะใช้การสะบัดนะครับ pick จะไม่เข้าไปลึก จะแค่แบบ อยู่ประมาณนี้ ถ้าเข้าไปลึกมันจะหนัก นะครับอยู่ในระดับที่ดีถ้าแบบไม่เข้าไปเลยเนี่ยมันก็ บางเนาะ อยู่ในระดับที่ดีนะครับ เนี่ย วันนี้มือขวาเราจะดีดลงอย่างเดียวนะครับคอร์ด C นิ้วที่1นะครับเส้นที่2ช่องที่1ลองกด ลองกดเสียงออกไหม เราลองดีดเส้นที่2นะเส้นที่2เสียงออกไหม ถ้าให้ถูกต้องเนี่ยเสียงที่2ต้องออกและเสียงของสายที่1ก็ต้องออก ถ้าผิดก็คือเนื้อใต้นิ้วชี้เนี่ยอาจจะไปบางสายหนึ่งอยู่ เนื้อข้างใต้ตรงเนี้ยอาจจะไปบังอยู่ นะครับ เราจะทำยังไงถ้าเนื้อใต้นิ้วไปบังนะครับเราเปลี่ยนตำแหน่งของนิ้วโป้งครับ เราต้องเปลี่ยนตำแหน่งของฝ่ามือเพื่อช่วยนะครับถ้าเกิดอยู่อย่างเงี้ยมันมีโอกาสที่ใต้ตรงเนี้ย ไปบังมากเลยแต่ถ้าเราบิดช่วยเขาหน่อย โดยการกัดกดคอร์ดเนี่ยเราจะโค้งนิ้วเข้าไปนะครับเราไม่ได้แบะเข้าไปการแบะมันเป็นเรื่องในอนาคตนะเดี๋ยวก็จะมีในรูปแบบคอร์ดที่ต้องใช้การแบะ เนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้ก็อาจจะไปบังนะครับ อย่างนี้เนาะแล้วเราก็ลองดีด2เส้นแล้วพอนิ้วเราบิดไปอย่างเงี้ยนิ้วโป้งมันจะอยู่ประมาณกลางๆคอโดยอัตโนมัติเลยนะครับนะวันนี้ผมเอานิ้วเดียวก่อนแต่ว่าเราจะมาฝึกออกแรงกดกันให้พอดีการออกแรงกดที่พอดีเราจะต้องหาจุดที่โอเคนะครับใช้นิ้วชี้เรากดเส้นที่2ช่องที่1เนี่ยเราแตะก่อนนะครับใช้บริเวณเกือบปลายนิ้วนะครับ ปลายนิ้วหรือ ขยับลงมานิดนึงก็ได้นะ เราแตะก่อนแล้วค่อยๆกดลงไป ถ้ามีเสียงออกแล้วกดลงไปเราดีดด้วย ถ้าดีดลงมามีเสียงเนี่ยโอเค นั่นแหละคือน้ำหนักที่พอดีไม่ต้องออกแรงมากกว่านี้นะครับแต่พอออกแรงทั้ง3นิ้วเนี่ยมันก็จะ ใช้กำลังที่เยอะขึ้นนะครับอีกแบบหนึ่งนะครับวันนี้เอาแค่นิ้วเดียวก่อน นะวันนี้เอาแค่เส้นที่2เนี่ยช่องที่1เนี่ยเสียงออกแล้วเส้นที่1แล้วไม่ไปบังสายที่1นะครับ แค่นี้ก่อนนะก็ดูนิ้วโป้งนะครับการโค้งนิ้วเข้าไปกดคอร์ด แล้วตำแหน่งในการกดนะครับและเสียงออกมาโอเคไหมนะครับนะผลลัพธ์ก็คือเสียงเนี่ยแหละครับถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับผมสามารถสนับสนุนผมได้นะครับสำหรับคนที่อยู่ใน Facebook นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับนะกดไลค์เพจไปด้วยนะครับนะแล้วสำหรับคนที่ดูใน YouTube ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคอนเทนต์ดีๆต่อไปเรื่อยๆนะครับหรืออีกวิธีนะครับจะ donate ซื้อคอร์สซื้อสินค้าของผมก็ดูได้ที่ description ด้านล่างเลยนะครับผมนะจะพยายามอัปเดตนะครับเรื่อยๆนะขอให้ผู้เรียนทุกท่านมีความสุขกับการเล่นดนตรีนะครับสวัสดีครับ